ผมจาก อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ วันนี้ก็ มาจอดนอนอยู่ข้างหน้าอุทยานตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทริปแรกที่เราไปคราวที่แล้วมาแล้วมันมีการกระโดด ตอนที่ขับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย ดูกันว่าเราจะปรับปรุงอะไรตรงไหน นะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ได้มาทำช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนทั้งยาง เปลี่ยนทั้งโช้คอันนี้ด้านหน้านะครับ แล้วเราก็ เปลี่ยนด้านหลังด้วย มีกันโคลงเสริมแหนบเข้าไปที่มันเข้ากับตัวรถพอสมควร มีโช้คปรับระดับได้ นะครับ ก็ค่อนข้าง นิ่งพอสมควรในตอนที่เราขับมา แต่ว่าด้านหน้าก็ยังมีกระโดดอยู่เล็กๆน้อยๆ แต่ค่อนข้าง เป็นที่น่าพอใจดีพอสมควรเลยแหละ นะครับ ก็เหลือแต่ว่ามีการปรับจูนอีกเล็กน้อย ซึ่งเดี๋ยวทาง ร้านที่เราทำให้เขาก็จะ มาดูให้นะครับ เดี๋ยวจะทดลองขับ ซึ่งร้านเขาก็หลังจากที่เปลี่ยนแล้วเขาก็ได้มีการทดลองขับอยู่แค่ พักเดียวนะครับ วันสองวัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการจูนเพิ่มเติมอีก ก็รถเรานะครับ ก็คงต้องมีการจูน เครื่องยนต์ด้วย คันนี้เป็นเครื่องยนต์อยู่ หนึ่งจุดเก้า ซีซี เพราะฉะนั้นเครื่องมันค่อนข้างเบา หมายถึงตัวน้ำหนักเครื่องเองมันทำให้ข้างหน้ารถเนี่ยเบาข้างหลังรถเนี่ยหนัก เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับเพิ่มเติม แล้วก็ ด้วยความที่เครื่องมันเบาด้วยเวลาที่ขับมันอาจจะได้ไม่แรงเท่าไหร่ ตอนนี้ทำความเร็วได้ที่ร้อยด้วยความมั่นใจ แต่ก็ยังไม่กล้าเกินไปมากกว่านี้ ผมว่าก็แค่นี้น่าจะ เพียงพอดีอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกอย่างโอเคดีหมด เหลือแต่ว่าได้ออกทริปอีกทีเมื่อไหร่ แล้วก็จะมาทำเพิ่มเติมครับผม